สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุล การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ มาเริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ part ในฝั่งคุณค่ะ Tower Hierophant นะคะ The Sun 9 เหรียญ แล้วก็ Ace of Cups บอกเลยว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่แบบที่คุณไม่คาดฝัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยแหละ นะคะ คนโสดที่จะแบบโอเค ค่อนข้าง enjoy กับการใช้ชีวิตแล้วนะ เป็นโสดก็ได้ มีเข้ามาก็โอเค ถ้าดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ฉันชิลมากเลย ฉันก็มีนู่นนั่นนี่ให้ทำนะ มีงาน มีเงิน enjoy กับการใช้ชีวิตนะคะ happy มีความสุขกับตัวเองนะคะ บรรลุธรรม พูดง่ายๆนะคะ ถ้าคนเข้ามาก็ขอให้เป็นคนที่แบบ มีศีลเสมอกัน เป็นความรักที่ดีก็จะดีมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ มิตรภาพใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ ขอดูคนที่เข้ามาหน่อย สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ 8 ดาบนะคะ ไพ่เดทค่ะ 2 ถ้วย 2 เหรียญนะคะ อยู่ในจุดของการที่กำลังจะจบความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขา กับความสัมพันธ์ที่เขาดูจะรักมากๆนะ แต่อึดอัดเกินไป อึดอัดจับตามองระแวงกังวล อาจจะด้วยบุคคลที่3 หรือความลังเลใจในหลายๆอย่างกับปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นนะคะ จนถึงจุดที่มองว่า น่าจะไปต่อได้ยากและอาจจะต้องจบเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อกับชีวิตต่อไป นะคะ จบ part ความรักตรงนี้ของเขานั่นเอง เพื่อที่จะเริ่ม part ใหม่ นั่นเองนะ ขยายค่ะ กับดักนะคะ หักดิบ หรืออย่างที่บอกว่าการแบบพบเจอนะคะ คนใหม่แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้คิดมาก่อน ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีใครเข้ามาหรืออะไร จะเข้ามาช่วงจังหวะนั้นแหละค่ะ ที่คุณไม่ได้หวังอะไรนั่นแหละนะคะ เหมือนถูกลอตเตอรี่เลย บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ย ถูกตาต้องใจคุณมากนะคะ บุคลิกเอย อะไรเอย หลายๆอย่างนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ โป๊ะเชะมาก โป๊ะเชะถูกใจใช่เลย คนนี้เลย คนนี้คือคนที่ใช่เลย เป๊ะๆ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ขอขยายฟังเขาหน่อย ไม่รับฟังนะ ความสัมพันธ์น่ะ คุยอะไรก็ มีแต่เรียกร้อง มีแต่ ไม่ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ หมดความเชื่อใจนะคะ มีแต่ความระแวง มีแต่ความสับสน พูดคุยอะไรก็ หาจุดลงตัวค่อนข้างยากนะคะ แต่จบเพื่อเขาจะได้เริ่มใหม่ เขาจะได้เจอข่าวดี คุณเองก็จะได้เจอโชคลาภ นะคะ บอกเลยว่าเป็นการจบเพื่อเริ่มใหม่ของเขาที่จะเริ่มใหม่ได้ดีกว่าเดิมนั่นเอง ต่อไปนะคะ มาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขาได้เจอได้คุยกับคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ Justice นะคะ High Priestess 10 เหรียญ 4 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ คนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูก เขาตัดสินใจถูกที่มีการ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ย ถ้าเขาคุยกับใคร หรือคิดที่จะพัฒนาหรือคุยกับใครแบบเริ่มใหม่กับใครอ่ะ นั่นคือ เขามองนะ ว่าความสัมพันธ์จะต้องอยู่ในจุด commitment หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนั่นเอง นะคะ จริงจังและจริงใจ เลยแหละนะคะ แต่เขายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกับคุณอย่างชัดเจนมากมายนะ อยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียบๆแต่มั่นคง นะคะ ฝั่งคุณล่ะ รู้สึกยังไงกับเขา Knight of Pentacles Devil แอบมีความลุ่มหลงนะ อาจจะด้วยบุคลิกของเขาที่ดูแบบ เอ้ย ดูดีด้วย สวยหล่อแบบว่า ซิกแพคหุ่นดีนะคะ หรือเป็นผู้หญิงที่แบบ อุ๊ย LS หรือแบบว่านาฬิกาทรายเบาๆ มีเนื้อ มีน้ำ มีนวลที่แบบ พอดีอะนะคะ คุณแอบคุยกับเขาแบบคุยกับเขาแล้วแอบรู้สึก ไม่ได้เป็นการแอบคุยนะ แต่แบบแค่แอบรู้สึกกังวล ในใจนิดนึงว่าเฮ้ยเขาจะโสดจริงเหรอ ดูทรงนี้เราไม่น่าจะโสดนะ แต่ถ้าคุยกันไปเรื่อยๆ คุณจะรู้เลยว่าแบบ ใช้ได้นะคนคนนี้ไปต่อไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยเขากำลังอยู่ในจุดที่ กำลังเริ่มพาร์ทความรักใหม่ ในชีวิตของเขานะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุปค่ะ คนโสด 3 เหรียญนะคะ Ace of Wands Wheel of Fortune Page of Cups Devil โอเค ถ้าคุณกังวลว่าคนคนนี้เหมือน เอ๊ะ ยังไง จบดีหรือยังกับคนนั้นนะคะ อยู่ในช่วงของการกำลังจะจบ แต่ก็จบแน่นอนนะคะ ในช่วงของการคุยกับคนไปเรื่อยๆ เขาจะมีการจบขาดนะคะ แต่คุณไม่ได้ไปแย่งใครเขามานะ ต้องบอกเลยว่าคุณไม่ได้ไปแย่งใครเขามา แต่อยู่ในจุดที่ กำลังจะจบอะกำลังตัดสินใจแล้วก็กำลังจะจบนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปกันต่อหรือคุยกันต่อทำความรู้จักกันไปศึกษาดูใจกันในขั้นตอนต่อไปนั่นเองฮันนีมูนนะคะ เป็นช่วงที่คนโสดจะได้กระชุ่มกระชวยใจนะคะ จะมีการจีบกันนะคะ ค่อยๆคุยๆค่อยๆพัฒนากันไปนั่นเองเนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Ace of Swords นะคะ The Moon Page of Wands 6ไม้เท้า แล้วก็ไพ่พระนะคะ Hierophant โอเค คนที่ค่อนข้างโดดเด่นหรือคนที่คุณคุยด้วย energy พลังงานนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณคือชาวธาตุไฟ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ดูเหมือนจะช่วงต้นๆเนี่ย 17 18 19 20 ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณแบบคิดแล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวคนคุยของคุณนั่นเองนะคะ เอ๊ะ มันมีอะไรคลุมเครือ มันมีอะไรบางอย่างที่ คุณเซนส์ได้หรือคุณรู้สึกหน่วงๆในใจแปลกๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ผ่านไปในช่วงของปลายเดือนนะคะ ก็เริ่มจะดีขึ้นนะ คุณรู้สึกว่า เออเหมือนฉันคิดไปเอง เหมือนฉันกังวลไปเอง หรือปัญหานี้จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขนั่นเองนะคะ ในท้ายที่สุดช่วงปลายเดือนค่อนข้างดีนะ ฝั่งเขาล่ะ Justice นะคะ Emperor ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นและเมษเด่นที่สุดนะคะ เมษแล้วก็ชาวต่างชาติเด่นมากๆนะคะ หรือคนที่อายุค่อนข้างต่างกันมากๆ ห่างกันประมาณ 5-10 ปีบวกนะคะ ไม่คุณอายุมากกว่าเขา เขาก็มากกว่าคุณนะคะ คนคนนี้นะ ตัดสินใจคบกับใครหรือคุยกับใคร ต่อให้อยู่ในจุดที่ไม่ชัดเจน เขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับความต้องการของตัวเองนะ แล้วเขาก็แสดงความชัดเจนให้กับคุณได้เห็นว่าเขาต้องการอะไรอย่างไรนะคะ รับได้ไหมอย่างไรก็ว่ากันไปนะคะ เป็นจุดที่ช่วงนี้เขาค่อนข้างยุ่งกับหลายๆอย่าง เรื่องงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่มีคนเข้ามานะ เขาก็คุยบ้างแหละ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมาย คือเข้ามาแล้วผ่านไป นะคะ โอเค ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ กลัวในเรื่องของการสูญเสียเป้าหมาย เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายกับคนคนนี้นะ คุณไม่ได้อยากที่จะคุยกันไปเรื่อยๆ คุยขำๆ คุยเล่น คุณไม่ได้มีแบบนั้นนะ คุณไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่คุณแอบมีแบบภาพฝัน แอบคิดนู่นคิดนี่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ การใช้เวลากับเขาต่างๆนะคะ บางทีคุณรู้สึกแย่แต่คุณจะต้องทำมันเหมือนฉันโอเค ฉันมีความสุขดีหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ฝั่งเขาล่ะ มือที่3มีตัวเลือกเข้ามา นั่นแหละ แต่ก็คือเข้ามาแล้วผ่านไป ช่วงนี้เขามีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้จัดการค่อนข้างเยอะนะคะ เลยอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์บ้าง หรือกระทบกับช่วงเวลาในการติดต่อสื่อสารหรือพบเจอกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีกับคุณเป็นยังไงบ้างนะ Queen of Swords 4ถ้วย เอาจริงๆบางทีก็แอบเบื่อนิดนึงนะ กับ conversation ที่เดิมๆ บทสนทนาเดิมๆนะคะ เขาไม่ชอบการเรียกร้องอะไร นะคะ เขาไม่ชอบการเรียกร้องอะไร บางทีเขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาสนใจคุณน้อยลงบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็เจอกับปัญหา แต่เขาหวังว่าคุณจะไม่มี ประเด็นในเรื่องของปากเสียง หรือจุดประเด็นอะไรในเรื่องของการสื่อสารขึ้นมานะ เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่ เขาก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดหนึ่ง ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลย เขาขอเพียงแค่คุณเข้าใจเขา นะคะ แล้วจะผ่านช่วงนี้ไปได้นะ แล้วปลายเดือนก็จะเป็นช่วงที่โอเค ทุกอย่างเคลียร์ ฝั่งคุณค่ะ รู้สึกยังไงกับเขานะ ไพ่เครียดขึ้นมาเลย อยากจะคุย อยากจะสื่อสาร แล้วค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วค่อนข้างที่จะมีการทุ่มเทเอาอกเอาใจสนใจเขามากๆนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะโฟกัสค่อนข้างเยอะ มีการแอบส่องแอบเช็คด้วยว่า แอบคุยกับคนอื่นไหม แอบคุยกับใครหรือเปล่า แอบมีอะไรที่ฉันต้องรู้หรือไม่ ที่ฉันทำให้ฉันแบบรู้สึกหน่วงๆตรงเนี้ย มีอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เธอบอกหรือเปล่า โน่นนั่นนี่ นะคะ 1 2 3 4 ว่ากันไป โอเค แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ฝั่งเขาก็มีนะ เขาก็คุยเข้ามาแล้วผ่านไปอ่ะ คนอื่นๆ แต่สำหรับคุณมองว่า ค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะยังไม่ได้จุดที่จริงจัง แต่เขามองว่าเขาก็คุยกับคุณพิเศษอยู่ นะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ สองไม้เท้า บางคนเป็นความรักทางไกลนะคะ เลยทำให้แอบมีความกังวล มีความลังเลใน คนคุยของเราว่าเขาจะจริงจังกับเราไหม เขาจะอะไรมากน้อยแค่ไหนกับเรานะคะ บวกกับว่าบางทีระยะทางด้วย เวลาที่ไม่ตรงกันด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณแอบเหงาๆ แอบมีความทั้งกังวล ความเหงา ความคิดถึง คุยน้อยก็ยิ่งคิดถึง อยากจะคุยกันให้เยอะกว่านี้นะคะ It's safe for you to love, express your love นะคะ Calling in your soulmate มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้นะ อยู่ที่ หลักๆอยู่ที่การ take action ของเราด้วยนะคะ อยู่ที่การที่เราแสดงออกความรักของเราออกไปด้วยเช่นกัน เนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักเนาะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Page of Swords 6เหรียญ Ace of Wands 10เหรียญนะคะ แล้วก็5ดาบ ในช่วงนี้บางทีมีในเรื่องของจุดยืนของตัวเอง มีความคิดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างสูง นะคะ จนบางทีเราอาจจะ ฟังเหตุผลของเรามากกว่าเหตุผลของอีกฝ่าย บางทีมีไอเดียโน่นนั่นนี่ในความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกว่าทำไมเขาไม่สนใจเลย ทำไมเขาไม่สนใจ ทำไมเขาไม่ฟังในสิ่งที่เราแบบเสนอหรือที่เราแบบคิดขึ้นมาโน่นนั่นนี่ นะคะ ก็แอบหน่อยเองก็มีนะคะ มีในเรื่องของการไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยนะคะ อาจจะยุ่งเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่อง ที่บ้านเขาหรืออาจจะเป็นฝั่งเราที่ยุ่งไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็พยายามที่จะหาเวลามาเติมเต็มในความสัมพันธ์นะคะ หรือพยายามหาช่วงวันว่างๆวันหยุดที่จะใช้เวลาร่วมกัน นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ Justice อีกแหละ โอเค สี่ไม้เท้า The World ฝั่งเขาดูจะไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะ หลักๆจะเป็นประเด็นในฝั่งของคุณ ของความนอยอะไรต่างๆ เขามองว่า เขาก็ให้ความเห็นหรืออะไรก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ ไม่ได้รับมือกับสถานการณ์หลักๆ แต่รับมือกับความรู้สึก ในฝั่งของคุณนะคะ ของเขายังโอเคนะ เขายังโอเคมากๆเลยค่ะ ขยายหน่อยละกันนะ เพื่อจะได้เห็นอะไรชัดกว่านี้ ป่วย ติดสินบน กลยุทธ์ ขึ้นมามากกว่า2ใบเอาอันนี้ละกัน Commitment พันธนาการนะคะ ฝั่งเขาล่ะ ริเริ่ม ภัยธรรมชาติช่วยเหลือ แล้วก็ฉุนเฉียว อารมณ์อ่อนไหวที่ต่างกัน เขารู้สึกว่าเขาจะต้องรับมือกับอารมณ์ที่แปรปรวนของคุณเบาๆ นะคะ หรืออย่างที่บอกว่าไพ่สลับกันได้นะ ระหว่างคุณกับเขา energy ที่ขึ้นขึ้นลงลงอะ energy ที่ไม่ balance นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณแบบเข้าใจเขาหน่อย บางทีเขาก็พยายามที่จะเข้าใจคุณนะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะมองว่าคุณใช้กลยุทธ์หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการเล่นเกมความสัมพันธ์เข้ามา เพื่อจะยื้อ เพื่อจะดึง เพื่อที่จะให้แบบมีการสนใจกันและกันให้มากกว่านี้ แต่จะกลายเป็นว่ามันจะปลุก ในเรื่องของความร้อน ในเรื่องของอารมณ์ในด้านความร้อน ความหงุดหงิด ความโกรธขึ้นมา ได้มากกว่าที่จะเรียกร้องอารมณ์ความรักหรือโรแมนติก นะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง 3 ดาบ Judgment 8 ไม้เท้าเขารู้สึกว่าเขาทำงานมาเขาก็เหนื่อยแล้วอะเขาเหนื่อยจากข้างนอกมาแล้วอะเขาอยากรู้สึกได้รับการพักผ่อนนะคะเขาไม่อยากรู้สึกว่าเอ้ยจะต้องมามีประเด็นอะไรเรียกร้องอะไรหรือประเด็นในลักษณะของพ่อแง่แม่งอนอะไรกันมากมายในความสัมพันธ์นะคะกลับมานะคะหรือเหนื่อยจากงานแล้วโทรคุยกันกับคุณเขาก็อยากคุยกันในเรื่องราวที่มันจะดีต่อใจ support ใจให้หายเหนื่อยนะคะแต่กลายเป็นว่าบางทีเนี่ย ก็ต้องมาคุยกันในประเด็นของการที่จะต้องยอมใครยอมใครใครถูกใครผิดเขารู้สึกว่ามันเหนื่อย นะคะเหนื่อยเกินไป นะฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา10ถ้วย Nine of Swords The Star คุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากให้เขามีการแบบรับฟังคุณให้มากกว่านี้ นะคะเห็นด้วยกับคุณมากกว่านี้หรือเป็นการแสดงออกความรักว่ายังรักหรือยังแคร์คุณให้มากกว่านี้ ความต้องการที่ต่างกัน แต่การเรียกร้องในสิ่งที่เราต้องการเราต้องการความรักเราอาจจะต้องแสดงออกในเรื่องของความรัก ไปก่อน ถ้าเราต้องการความรักแต่เราแสดงออกในลักษณะของความโกรธหรือจุดยืนที่แข็ง ถามว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะพร้อมแสดงออกความรักกับเราขนาดนั้นในทุกๆเมื่อจริงๆหรอ บางทีคนเราก็เป็นคนเนาะไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่จะต้องแบบว่าตั้งค่า setting ใดๆนะคะ ไปต่อค่ะบทสรุปค่ะ Nine of Wands นะคะระวังในเรื่องของอารมณ์ความร้อนของตัวคุณเองนะคะอยากจะได้ความรักนะคะเราต้องแสดงออกความรักออกไปนะคะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นการรักไปเจ็บไปนะคะเป็นการทำร้ายใจทั้งตัวเราเองแล้วก็ใจของคนในความสัมพันธ์ของเราด้วย นะคะไพ่ความรักบอก reconciliation นะคะ past life relationship คุ้มค่าที่จะรอนะคะคุณกับคู่ของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของคู่ในอดีตชาตินะคะว่าจะเป็นบางคนจะเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่กรรมคู่บุญ นะคะเป็นคู่กันมาเคยรักกันนะคะมีประเด็นตรงนี้ก็ยังกลับมา เคลียร์ใจกันได้นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า ทะเลาะกันแค่ไหนก็ไม่เลิกไม่ใช่นะคะแรงยังไงเลิกก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันต่อเป็นคู่มันจะตัดกันก็ตัดกันได้แต่ให้เราเนี่ยมองว่ารักษาให้ดีที่สุดดีกว่าถ้าเรายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะโอเคค่ะคลิปของตุลก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ